สวัสดีชาวนักเสี่ยงดวงมือทองทุกๆท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับทิวลี่นะครับผม กับเกม Legends of Runeterra นะครับผม วันนี้ผมก็มาสอนจัด deck นะครับผม อย่างแรกนะครับ เราก็ต้องรู้จักกับ deck แต่ละ deck ก่อนนะครับผม deck แรกนะครับคือ deck Bilgewater นะครับผม ก็เป็น deck นะครับ เกี่ยวกับทะเลครับผม ใช่ครับ ต่อไปเป็น deck เดมาเซียนะครับผม อันนี้ผมจะ แบบเร็วๆเลยนะครับผมแนะนำแบบเร็วๆเลยนะครับ เพราะว่าไม่อยากให้คลิปยาวนะครับผมจะมาเล่นให้ดูด้วยครับ ต่อไปก็เป็นเฟยอนนะครับผม เป็น deck เฟยอนนะครับ ต่อไปเป็น deck ไอโอเนียนะครับผม ไอโอเนียนะครับ deck นินจาครับผม ต่อไปเป็น น็อกซัสนะครับผม ต่อไปเป็น ปีเตอร์เวอร์แอนด์ซานนะครับผม อันนี้เป็น deck Shadow นะครับผม มา ก็นะครับ ถ้าสมมติว่าชอบอันไหนก็เอานั้นเลยครับผมก็เล่นอันนั้นไปเลยครับ ก็จะมาแนะนำนะครับ อันนี้ผมจะมาลองจัดเล่นๆให้ดูนะครับผม ยิ่งที่ผมจัดนะครับก็เป็น Shadow นะครับผม Shadow นะครับ ผสมกับ Noxus นะครับ อันนี้เป็น เด็กนะครับแมงมุมนะครับผม อันนี้ความสามารถนะครับ ผมอ่านไม่ออกเหมือนกันว่าเฟียซัมหรือเปล่าครับ ก็นะครับ ความสามารถนี้นะครับผม ถ้า damage ไม่ถึง3หรือเปล่า จะไม่สามารถ ป้องกันเราได้นะครับ ก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะผมก็มือใหม่เหมือนกัน นะครับ ก็มาลองจัดเล่นๆดูนะครับ นะครับ ผมจะจัดเป็นเด็กสายแมงมุมนะครับผม อันนี้นะครับผม การ์ดนี้นะครับ เป็นการ์ดที่ตีได้อย่างเดียวนะครับ ผมไม่สามารถป้องกันได้นะครับ การ์ดใบนี้นะครับสามารถ summon นะครับแมงมุมออกมาช่วยเราได้1ตัวนะครับผม ความสามารถของการนี้นะครับผม นะครับเมื่อเรา ทำ damage กับศัตรูนะครับยิงใช้การนี้ยิงศัตรูนะครับผมแล้วก็สามารถ summon นะครับแมงมุมออกมาได้1ตัวครับ การนี้นะครับมีความสามารถนะครับสามารถ stun นะครับ unit ของฝั่งศัตรูได้นะครับผม นี่คือความสามารถของการใบนี้นะครับผม ใส่ไป การใบนี้นะครับที่ผมจะใช้นะครับผมมีความสามารถเมื่อเราทำการโจมตีฮีโร่ของศัตรูนะครับผมเราสามารถ นะครับทำ damage กับพลังชีวิตของฝ่ายศัตรูได้นะครับ ใส่ไปครับ การนี้นะครับ ถ้าเรา นะครับทำ damage นะครับ กับศัตรูนะครับผม หรือเราเอาออกไปสู้กับศัตรูแล้วการใบนี้ตายนะครับผม เราสามารถคืนชีพออกมาแล้วก็บวกค่าพลังนะครับ ทั้ง damage และพลังชีวิตครับบวก1นะครับ ใส่เข้าไปครับเป็นการ์ดที่ดีครับผม ใบนี้นะครับผมมีความสามารถนะครับสามารถเพิ่ม damage นะครับ ให้กับแมงมุมของเรานะครับทุกตัวนะครับบวก2นะครับผม ใส่ไปครับเป็นการ์ดที่ดี การ์ดใบนี้นะครับผม เรานะครับทำ damage นะครับ3 damage กับฮีโร่ฝ่ายตรงข้ามนะครับแล้วเราก็สามารถ heal พลังชีวิต ของเราได้นะครับ ใส่ไปครับ ตอนนี้26ใบแล้วนะครับ การ์ดใบนี้ครับมีความสามารถนะครับสามารถ ฆ่าฮีโร่ของฆ่า unit ของฝ่ายศัตรูได้1ตัวครับผม ใส่ไปครับเป็นการ์ดเกียนการ์ดหนึ่งเลยครับ การ์ดใบนี้นะครับผม มีความสามารถนะครับ เมื่อเราฆ่า unit ของเรานะครับ damage ของ unit ของเรานะครับสามารถสร้างความเสียหายได้ครับไม่ว่าจะเป็น unit หรือว่าพลังชีวิตของฝ่ายตรงข้ามครับผม การ์ดใบนี้นะครับผมสามารถนะครับ สร้าง ความเสียหายนะครับคือฆ่าได้ทุกตัวนะครับผม ทั้งบอร์ดเลยนะครับ ก็เป็นการ์ดที่เกรียนการ์ดหนึ่งเลยนะครับผมสามารถล้างบอร์ดได้เลยครับ Commander นะครับ อันนี้คือแต่ผมไม่อยากจะใช้ครับ ตอนนี้ไม่ใช่ Commander นะ ล้างบอร์ดออกไปดีป่าวะไม่เอาดีกว่า ต่อไปเราไปใช้ เอาไปดีไหม เอาไปก็ได้ครับ เพราะว่าขายตั้งเยอะครับ อันนี้ Commander นะครับผม มีความสามารถนะครับผม สามารถสร้าง damage ให้กับพลังชีวิตของฝ่ายตรงข้ามได้ครับ ล้าง unit นะครับ เอาไปด้วยครับ อันนี้นะครับผมสามารถ summon นะครับ แมงมุมออกมาได้นะครับผม แล้วก็บวกพลัง โจมตีนะครับผมให้แมงมุมทุกตัวเลยนะครับผม เป็นการ์ดที่มีประโยชน์มากครับ ใส่ไป อันนี้ก็มีความสามารถนะครับผม สามารถนะครับความสามารถนะครับ บวกพลังโจมตีบวก1นะครับ ให้แมงมุมทุกตัวนะครับผม แล้วก็ ลบพลังนะครับ โจมตีของฝ่ายตรงข้ามได้ครับ ใส่ไปครับเป็นประโยชน์ 3ใบไปเลย อันนี้นะครับ สามารถสร้าง damage นะครับ3 damage นะครับ ให้กับฝ่ายตรงข้ามนะครับ ใส่ไป อีกใบหนึ่งเอาการ์ดอะไรดี ลืมเลย อันนี้เป็นการ์ดที่มีประโยชน์นะครับ สามารถนะครับฆ่า unit นะครับ ฝั่งเรานะครับผม แล้วก็สามารถ draw การ์ดได้2ใบนะครับ ใช่ไหม โอเคครับ เสร็จที่เรียบร้อยนะครับ deck ของผมนะครับ มาเรามาลองเล่นใน rank กันเลยนะครับ โอ้ฝั่งเขามีแชมเปี้ยนอยู่3ตัวนะครับผม ไม่รู้ผมจะไหวหรือเปล่า ในการเล่นนะครับผม เรานะครับควรนะครับจะทิ้งการนะครับที่ใช้นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเรียกอะไรนะครับ ผมเขาเรียกว่า อะไรวะ ผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะครับ เพราะผมก็มือใหม่เหมือนกันนะครับ เขาน่าจะเรียกทอสนะครับผม นั่นแหละครับ
That egg, did it move?
การใบนี้นะครับมีความสามารถนะครับ เมื่อเอาออกมาตีแล้วนะครับแล้วถ้ามันตายนะครับมันสามารถ
I must get out of here.
summon นะครับ แมงมุมออกมาได้หนึ่งตัวนะครับผม เราไม่ควรจะตีนะครับ
We have guests. She's gonna be so happy.
การใบนี้นะครับมีความสามารถนะครับผม เมื่อตายแล้วนะครับสามารถ นะครับอัญเชิญนะครับการใบนี้ออกมาได้ครับผม ก็เป็นการที่เขียนการหนึ่งเลยนะครับ
Please, I have connections!
นะครับผม ตอนนี้เขาอัญเชิญการ์ดใบนี้มานะครับการ์ดนี้นะครับ เดี๋ยว ค่อยอธิบายนะครับ นะครับ การ์ดใบนี้นะครับผม เป็นการ์ดที่ต้องใช้ระยะเวลานะครับ ก็คือแบบมีเวลาแค่ turn นั้นนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมใช้ การ์ด นะครับใบนี้นะครับทำการนะครับ stun ไว้เรียบร้อยนะครับเขาจึงไม่สามารถโจมตีได้นะครับผม อันนี้คือสามารถอยู่ได้แค่1 turn นะครับผม นะครับ ตอนนี้ผมก็เอาแมงมุมนะครับลงมาเต็มบอร์ดเลยนะครับผม ตอนนี้ฝ่ายตรงข้ามนะครับไม่มีนะครับ ไม่มี unit อยู่บนบอร์ดนะครับเราสามารถตีได้เลย
Welcome to the Tipsy Hour.
การใบนี้นะครับสามารถนะครับเมื่ออัญเชิญลงมานะครับสามารถฮิวนะครับ ฮิวนะครับ ได้3พลังชีวิตนะครับผม
This one's on the house.
การใบนี้นะครับผม นะครับทำ damage นะครับ ฮีโร่นะครับทุกตัวเลยนะครับผม1 damage นะครับ ผมนะครับต้องใช้การ์ดใบนี้นะครับผม ในการฆ่านะครับฮีโร่ของตัวเองนะครับผม ให้ unit ของตัวเองนะครับ เพื่ออัญเชิญการ์ด2ใบนะครับ นะครับเมื่อผมเอาการ์ดที่ นะครับ ที่โดนเขาฆ่าไปแล้วนะครับอยู่ตรงลงไปในสนามแล้วเขาจะไม่สามารถโจมตีได้นะครับผมนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็จะเอาการ์ดใบนี้ลงมานะครับ การ์ดใบนี้นะครับมีความสามารถเมื่อเราโจมตี นะครับ unit ของฝ่ายตรงข้ามนะครับผมแล้วเราก็จะสามารถทำลายพลังชีวิตของฝ่ายตรงข้ามได้ครับ การ์ดใบนี้นะครับผม สามารถอัญเชิญนะครับแมงมุมได้2นะครับได้ นะครับแต่ผมยังไม่อัญเชิญมานะครับผมเพราะว่าเต็มบอร์ดแล้วครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็ตี 5ตัวนะครับ
I've carved meat bigger than you.
การไปดีนะครับผมเมื่อทำความเสียหายนะครับ สามารถอัญเชิญแมงมุมออกมาได้1ตัวนะครับผม การใบนี้นะครับผมมีความสามารถในการ นะครับทำ damage นะครับ
Just wanted to play.
ฮีโร่ทั้งหมดเลยนะครับ2 damage นะครับ ไม่ใช่นะครับ unit นะครับ2 damage นะครับ ทั้งบอร์ดเลยนะครับผมก็เป็นการ์ดที่เกรียนการ์ดหนึ่งเลยครับ แต่ไม่เป็นไรครับผมมี อยู่เต็มบอร์ดเลยครับผม ผมยังเหลือเยอะครับ ตอนนี้ฝั่งเขาเป็นฝ่ายตีนะครับผม นะครับการ์ดบนมือเขาน่าจะเน่านะครับผม น่ากลัวนะใบเนี้ย นะครับการ์ดใบนี้นะครับมีความสามารถนะครับ บวก1นะครับพลังนะครับให้กับแมงมุมนะครับทุกตัวเลยนะครับผม แล้วก็นะครับอัญเชิญนะครับแมงมุมนะครับออกมา3ตัวนะครับผม นะครับความสามารถของการ์ดนี้นะครับผม นะครับสามารถโจมตีนะครับทะลุพลังชีวิตได้นะครับผมเป็นการ์ดที่เกรียนมากเลยครับ แต่ไม่ใช่ปัญหานะครับผม การ์ดใบนี้นะครับผมมีความสามารถนะครับ ลดพลังโจมตีของฝ่ายศัตรูนะครับผมแล้วก็สามารถนะครับเพิ่ม damage +1นะครับให้กับแมงมุมทุกตัวนะครับ บนบอร์ดเรานะ ครับ
For the thrill of battle!
การ์ดใบนี้นะครับผม มีความสามารถนะครับทำ damage 3 damage นะครับให้กับฝ่ายตรงข้ามนะครับผมแล้วก็มาเพิ่มพลังชีวิตให้กับตัวของเราได้นะครับ เรายอมแพ้เลย นะครับผม เป็นไงบ้างครับผม กับเด็ค นะครับผมที่ราคาก็ไม่แพงมากนะครับผม สามารถฟาร์มหาได้ง่ายนะครับผม ก็สามารถฟาร์มหาได้ง่ายครับผม ไม่ได้ลงทุนเยอะเลยนะครับผมเด็คนี้ที่ผมมาแนะนำให้นะครับ ก็นะครับถ้าใครสนใจนะครับผม ผมก็จะทิ้งนะครับโค้ดเด็คให้นะครับผม ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณมากนะครับที่มารับชมนะครับผม ขอบคุณครับ